ครับ สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยนะครับ กับผมพงษ์กาฬสินธุ์ชมรมคนรักและศรัทธาหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืดนะครับ ครับจากทุกคลิปที่ผ่านมานะครับ ผมนำเสนอแนวทางในการศึกษาและสะสมนะครับหลวงปู่ทวดทุกรุ่นนะครับ ที่มีการจัดสร้างนะครับ ตั้งแต่เนื้อว่านรุ่นแรก สองสี่เก้าเจ็ด จนมาถึงหลวงปู่ทวดยุคปัจจุบันนี้นะครับ ครับสำหรับคลิปวันนี้นะครับเป็นอีกหนึ่งวัดนะครับที่สำคัญนะครับ และการพบเจอ ของหลวงปู่ทวดรุ่นนี้นะครับ ไม่ค่อยเจอเท่าไหร่นะครับ คือหลวงปู่ทวด เนื้อเมฆพัดปีศูนย์ห้าครับ วัดใหม่อัมพรจังหวัดนครราชสีมานะครับ ครับสำหรับพระองค์นี้นะครับ ผมยังได้รับความเมตตาจากคุณอาที่ผมเคารพท่านหนึ่งนะครับ ที่ชมรายการผมนะครับ ส่งพระมาให้ผมรีวิวนะครับ เพื่อที่เป็นประโยชน์ให้ท่านผู้ชมทางบ้าน ได้ศึกษาและสะสมนะครับ ครับก็ขอขอบพระคุณคุณอาเป็นอย่างสูงมาณที่นี้ด้วยนะครับ ครับหลวงปู่ทวดต่างวัดรุ่นนี้นะครับ ของวัดใหม่อัมพรนะครับ สร้างด้วยเนื้อเมฆพัดนะครับ เป็นพระดีพิธีใหญ่พระต่างวัดอีกรุ่นหนึ่งนะครับ ถือว่าเป็นพระยุคเก่านะครับ สมัยพระอาจารย์ทิมนะครับ ครับเป็นวัดที่สองนะครับ ที่ท่านอาจารย์ทิมครับมาปลุกเสกที่ภาคอีสานนะครับ คือรุ่นแรกนะครับ สร้างที่วัดจีนอุดรธานีนะครับ และรุ่นสองนะครับ ครับสร้างที่วัดใหม่อัมพรนะครับ จังหวัดนครราชสีมานะครับมานะครับสำหรับ องค์นี้นะครับเป็นเนื้อเมฆพัดนะครับ เป็นอีกหนึ่งเนื้อนะครับ ที่ไม่ครบเจอเจอเท่าไหร่นะครับครับ พระจะถอดแบบมาจาก เนื้อโลหะปีศูนย์ห้าพิมพ์ใหญ่นะครับครับ องค์พระเดิมๆนะครับ ไม่ได้ใช้นะครับ ผมให้ผู้ชมทางบ้านได้รับชมนะครับ เป็นเนื้อเมฆพัดนะครับ พระจะออกสีดำนะครับ องค์นี้จะมีรอยลานหน่อยหนึ่งนะครับ ครับเกิดจากธรรมชาติของเนื้อเมฆพัดองค์นี้นะครับ ครับพระสภาพเดิมๆนะครับ พบเจอน้อยครับ เป็นพระดีพิธีใหญ่นะครับ มีเกจิอาจารย์สมัยนั้นปลุกเสกหลายรูปด้วยกันด้วยกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอาจารย์ทิม แห่งวัดช้างให้นะครับ เป็นเจ้าพิธีนะครับเมื่อเททองและปลุกเสก และยังมีเกจิอีกหลายรุ่นนะครับ หลายองค์นะครับครับ ร่วมกันปลุกเสกเช่นหลวงปู่ตุ๊วัดประดู่ฉิมพีนะครับ หลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอม หลวงพ่อนาควัดระฆังนะครับหลวงปู่สอนวัดเสริงสางโคราชนะครับครับ ถือว่าเป็นพระดีพิธีใหญ่อีกรุ่นหนึ่งนะครับ องค์นี้สภาพเดิมๆนะครับ ไม่ได้ใช้นะครับ พบเจอได้น้อยมากนะครับ ราคาเล่นเช่าหานะครับ หลักพันกลางๆนะครับ ถึงหลักหมื่นต้นๆนะครับ เนื้อเมฆพัดนะครับ ครับจำนวนสร้างไม่เยอะนะครับ แต่ให้เราจดจำพิมพ์ทรงเนื้อเนื้อหานะครับเผื่อเราไปเจอเจอที่ไหนนะครับ จะได้ ดูออกนะครับสะสมได้นะครับ ว่าเป็นเนื้อเมฆพัดของวัดใหม่อัมพรนะครับ จังหวัดโคราชนะครับ ครับ องค์นี้สภาพเดิมๆไม่ได้ใช้นะครับ ครับกดพิมพ์ โดยเอาบล็อกของ หลวงปู่ทวดหลังหนังสือปีศูนย์ห้าครับตัวทอนะครับมากดพิมพ์นะครับ พิมพ์ทรงจะคล้ายๆกันนะครับครับ แต่เป็นเนื้อหาต่างกันคือ คือองค์นี้เป็นเนื้อเมฆพัดนะครับ เป็นอีกหนึ่งวัดนะครับ ถือว่าเป็นพระยุคเก่านะครับ ที่ผมอยากให้ท่านผู้ชมนะครับ ได้สะสมนะครับ แต่ว่าให้เราจดจำพิมพ์ทรงเนื้อหานะครับครับ เนื้อเมฆพัดจะมีความเก่านะครับ และลานหน่อยหนึ่งนะครับ องค์นี้สภาพเดิมๆนะครับครับ เก็บเป็นอย่างดีนะครับ หมุนเวียนน้อยนะครับ ในตลาดพระเครื่องนะครับ แต่เรามีโอกาสทุกคนนะครับ ขอแต่ว่าเราจดจำพิมพ์ทรงให้แม่นก่อนนะครับครับ ถ้าเราเช่าหาเราจะได้ไม่พลาดนะครับ ครับ เป็นพิมพ์เตารีดเนื้อเมฆพัดนะครับ ปีศูนย์ห้านะครับ เป็นอีก หนึ่งวัดต่างวัดที่อยากให้ท่านผู้ชมนะครับ ได้สะสมนะครับ เป็นพระดีพิธีใหญ่ พระยุคเก่าสมัยพระอาจารย์ทิมปลุกเสกนะครับครับ ที่วัดใหม่อัมพรโคราชนะครับ ปีศูนย์ห้านะครับ ครับสำหรับหลวงปู่ทวดวัดใหม่อัมพรนะครับ ครับก็เป็นอีกหนึ่งวัดนะครับหนึ่งพิธีใหญ่นะครับ ที่ผมอยากให้ ได้เช่าหาและสะสมนะครับครับ ครับ วัดใหม่อัมพรนะครับ อำเภอสูงเนินจังหวัดโคราชครับ เป็นพระประสบการณ์ดีพิธีใหญ่นะครับครับ ครับสำหรับหลวงทวดวันนี้นะครับ วัดเนื้อเมฆพัดวัดใหม่อัมพรนะครับ ผมก็ขอจบเท่านี้นะครับ ถ้าผิดพลาดประการใด กราบขออภัยท่านผู้ชมมาเช่นเดิมนะครับ จากผมพงษ์กาฬสินธุ์ครับ